สวัสดีครับ FC ของช่องแอดหนุย คุยเรื่องหวยนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ หนังสือปากแดงศักดิ์สิทธิ์ครับ วันนี้ผมจะนำตัวเลขจาก หนังสือปากแดงศักดิ์สิทธิ์มาให้กับ พี่น้องได้รับชมนะครับ งวดนี้ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์วางเลขหน้าปก ของสองอาจารย์ก็คือ เจ้าแม่สีเกตนะครับ เขาบอกว่าเข้าจริงถูกจริงนะครับ นั่นก็คือ469 วิ่ง 4 สวยนะครับงวดนี้ ส่วนสูตรลับศักดิ์สิทธิ์วางที่157ฝั่งนี้เลขคี่นะ157ฝั่งนี้ ถ้าเป็นศูนย์ลงเอยเลย469นะครับ ถ้า1มาก็อยู่ที่13 15 19 5มาก็52 56 59 71 74แล้วก็79นะครับ วิเคราะห์ตามตัวเลขนะครับผม ติ๊กไปที่4 5 6 7นะครับ บน เลขช่องอยู่ที่4 5 6 7นะครับ อยากให้ท่านมองตามนี้นะครับ4 5 6 7นะ มันจะเหลือ9กับ1ลองไปดูที่41 61มีไหม เขาไม่ได้จัดไว้9ล่ะ95 97 95มีนะครับ97มีนะครับ นี่คือเลขหน้าปก เอามาใส่กับของผมนะ4 5 6เนี่ยผมว่าน่าจะแมทกันได้ นะครับ งวดที่ผ่านมา157นะครับของแม่สีเกตแต่งวดนี้เป็นของ157นะเป็นของสูตรลับ ศักดิ์สิทธิ์1157กับ157นะครับ งวดที่ผ่านมาหวยออกไปที่544กับ89 สูตรลับเข้านะ4 4นะครับ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะให้ดูว่า เจ้านี่ดีนะติดออกมา งวดก่อนหน้าโน้นงวดวันที่16ของสูตรลับนะ ของสูตรลับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ เลขออก57เข้า57นะครับจับบิน57เลยนะครับ งวดวันที่1เข้าไหม เลขออก97ติด97นะครับ งวดนี้อยู่ที่157นะครับอยากให้มองไปที่5กับ7เอาไว้นะครับ อันนี้ต้นงวดเป็นเลขบนนะครับ ต่อมา ประทับทรง นะครับ อยู่ที่7กับ0นะ7กับ0งวดที่แล้ว มีไหมล่ะ4 4ถ้าว่าแม่นมีไหม มี0กับ8เข้า8 9เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นบนล่างนะครับแต่งวดนี้ให้มองไปที่บน ที่เลข7นะ ผิดถูกเราค่อยใส่สรุปกันอีกทีหนึ่ง แต่เก็บข้อมูลไปก่อนว่างวดนี้น่าจะติด7เด่นบนเม็ดเดียว4 1 4 8ไหมล่ะจะเข้าไหม4 7จะเข้าหรือเปล่างวดนี้ นะครับ งวดที่ผ่านมาเม็ดเดียวบนนี่ไม่เข้านะ เม็ดเดียวบนให้5 8 9ไม่มานะครับไม่มา ต่อไป อันนี้ก็ดูผ่านนะครับ เม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวล่าง1 2 8 1 2 8วิ่ง1ค่อนข้างจะดูดีอยู่นะ แต่ไม่รู้ยังไง คือ ผังเลขให้6กับ5อันนี้ผัง ส่วน พ่อปากแดงนะ ปากแดง ให้2 4 1 เม็ดเดียวปากแดงศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่1 2แล้วก็8นะยังพอมี1นะกับ2ดูไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจ ถ้ามามันก็ มีไหมล่ะ1 1 6 1 5 2 6 2 5มีไหมล่ะมี16อยู่นะ16 15 15ไม่มี26 25ติด2เลขวิ่งนะครับ ที่เอามาให้ดูอยากจะให้ FC ได้ดู ชุดนี้เป็นเลขบนนะ ยันแดงนะยันแดงกับมังกรแดง ชนกันที่7นะครับชนกันที่7 157 157ของ สูตรลับนะ157ของสูตรลับ ส่วน0476 0476เป็นของเจ้านี้ของมังกรแดงชนกันที่7นะ มันจะเป็นเลข5 6ตัวนะอยู่นี่4 5 6อีก4ตัวก็จะอยู่ที่0 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8 9นี่คือเลขเศษจาก2เจ้านี้ ถ้า7มา72 73 78แล้วก็79เลขงวดนี้บนไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับแต่อยากให้มองไปที่4 5 6แล้วก็7 4 5 6 7นะครับ ตัวที่จะเอามาใส่ ถ้า6กับ7ถ้า5กับ6มันจะเป็นเลขล่างไปมันก็เหลือ4กับ7นะครับ FC อยากให้ท่านมองไปที่นี่ แล้วเอาชุดนี้ไปใส่นะครับ ดูดีๆนะครับ ผมไปช้าๆอยากให้ FC ถูกนะ ถ้าดูตามท่านใดที่เข้ามาดูตามก็จะได้เป็นบุญของท่านนั้น งวดที่แล้วไม่เข้านะงวดที่แล้วไม่เข้าแต่งวดนี้ผมว่าเข้า ทำไมว่าเข้าเพราะเขาเคยผิดแล้วเขาเข้านะครับ เขาเคยผิดแล้วเขาถูกไง เราก็เลยเชื่อตามเขาเนี่ยงวดที่แล้วไม่เข้ามันออก44เข้าตัวเดียวแต่ฝั่งนี้ไม่เข้าผิดนะครับ ก็เลยผิดพลอยกันผิดไปแต่ก็ยังติดตัว อันนี้ก็ผิดแต่เป็นไป ให้บนเข้าล่างนะครับ งวดนี้ชูชก ให้4กับ7 แล้วเรียกล่าง1กับ8 4กับ7มันอยู่ที่ตรงนี้นะครับดูให้ดี มันพัวพันกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดถึงอีกทีหนึ่งตอน หวยบนตอนนี้ผมพยายามที่จะดึงลงมาทาง ตอนนี้ผมคุยเรื่องล่างก่อนเพราะเห็นสถิติเขาดีเราก็เอามาให้ดูนะครับ นครอินทร์นะครับหน้านี้ดูที่1กับ7นะ งวดนี้ เลิกบน1กับ5แดงนครอินทร์นะครับเลขล่าง0กับ7 1กับ7 0กับ7นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไปก่อนนะครับ หนุ่มสกล2 5 7ดึง2กับ7นะครับ ลอยบน4กับ7จำได้นะครับที่ผมให้ดูมังกรแดงนะครับ มาดู ตรงนี้นะครับนี่ ก็จะเป็น เลขออก44นะครับ เข้า44ที่อื่นไม่89นะครับ แล้วก็มาดู เข้านะครับเข้าบนแล้วก็ล่างนะครับ เลขบนเข้าล่างนะครับงวดที่ผ่านมา งวดนี้นะ เลขบน4กับ7 5มันอยู่ที่4 5 6 7มันขาดไปก็คือ6นะ มันจะครบ4 5 6 7นะครับ อยากให้ FC ได้ดูว่านี่คือ เจ้านี้เขาให้แม่นตรงนี้บนล่างนะครับ ตรงนี้บนล่างนะ ตรงนี้บนล่างก็เห็นไหมครับว่า เข้า89แล้วก็44ดูอีกสักงวดมันจะมีไหม ส่วนใหญ่ผมจะมองเป็นเลขบนล่างนะครับ เข้า57นะเข้า7บนเข้า8 5ล่าง85เห็นนะครับ85แล้วก็57 3ตัวบนล่างนะครับ อีกสักงวดหนึ่ง จะเข้าไหม อยากให้ FC ได้ พิจารณาว่า นะครับ3 4 9เข้า97บนแล้วก็91ล่าง97บน91ล่างส่วนใหญ่เขาจะดึงตัว หน้านี้เขาจะดึงเหมือนกันนะครับ เขาจะดึงให้เหมือนกันงวดเห็น งวดที่ผ่านมา44กับ89เขาดึง8เข้า89 5ไม่มาเขาดึงจากไหนไม่นี่ นะครับนี่คือ งวดนี้ เขาดึง7นะครับเขาดึง7 4ไม่รู้มาจากไหน4มาจากนี่ เหมือนงวดที่แล้วเขาดึง5จากนี่ แล้วครับนี่ ครับ ตัวเอามาเสียบ จริงๆก็ คือ4 5 6 7ที่ผมบอกนั่นแหละครับ4 5 6 7บน4 5 6 7นะครับ นี่คือเลขหน้ามองบนงวดนี้จาก ปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะครับ หน้าต่อมา เป็นเจ๊แดงองคลักษ์9ชุดพิเศษของเขา1กับ5นะครับไม่ก็ดูผ่านนะครับ อันนี้ก็เข้าบ่อยแต่งวดที่แล้วเข้าหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่ได้ดู1 4 5 7นะครับ ดึง4กับ7ผมว่าติดนะ FC อย่าประมาทไปนะครับเลขชุดนี้ มีโอกาสสูง4กับ7 4กับ7ดึง7ตัวเดียวดึง4ตัวเดียว เพื่อจะออก47หรือเปล่า <laughs> เขาให้ด้วยนะ ปลาไหลเงิน เลขล่าง4 5 8 9 4 5 8 9เลขล่างเรา อยู่ที่56แล้วก็412มันก็จะอยู่ประมาณคู่นี้นะครับ ตัวเดียว5นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ อาจารย์แอดเลขออก44ผิดนะครับ ล่าง89ก็ยังไม่เข้า แต่ให้มาดูตรงนี้ มันดันมาออกล่าง89ของเขา นี่ครับดู8998ดึงตัวเดียว9ผมก็เอาตัวนี้แหละไปเสียบเหมือนกัน เพราะว่า มันมีบนมีล่างนะครับเราดูหลายๆเล่มแล้วเราจะรู้ว่ามันควรจะ ไปอยู่บนหรือล่าง ส่วนตัวนี้2กับ7ทำให้ผมมองว่า2ตัวนี้น่าจะมาเข้ากับ9แต่ไม่เข้าเขาไปเข้ากับ8งวดที่ผ่านมานะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมาเอางวดนี้ 4กับ7 4 กับ 7ผมว่าไม่พลิกนะครับงวดนี้4 กับ 7ไม่น่าพลิก4 5 6 7บนไม่พลิกหรอก ถ้ามาอย่างนี้นะครับส่วนล่างเรามาดู นี่คือล่าง จะไปยังไง มันกันเป็นเลขบนไปหมดนะครับ4 กับ 4ก็เป็นเลขบน5ก็ไปเป็นเลขบน อันนี้ผมจึงบอกว่าให้ยืนเป็นเลขบนนะครับวันงวดนี้ของปากแดงศักดิ์สิทธิ์ หน้าสุดท้ายปกหลังเขาเรียกกันว่าปกหลังของปากแดงของหนังสือ พอนายก มี14บนแล้วก็57ล่าง4 5 6 7ผมว่างวดนี้น่าจะติดไปที่ บนนะ ผมว่าน่าจะติดไปที่บน หนุ่มสกล257มังกรแดง0467เด่นบนเม็ดเดียวนะ148อาจารย์แอด1457ท่านดูนะครับมันก็จะติดอยู่ที่777แล้วก็4ก็มาที่ฮวงจุ้ยก็4กับ7นี่คือเลขของปากแดงศักดิ์สิทธิ์ งวดที่ผ่านมา ถ้ามันไม่เบิ้ล44นะ ผมว่า ช่องผมไม่ผิดอะ <laughs> ถ้ามันไม่เบิ้ลนะมันก็จะอยู่ที่นี่แหละ8494เนี่ยนะที่ผมเขียนบอกไว้เนี่ย แต่เผอิญเขาไปเบิ้ลเสีย ก็เลยทำให้ ก็ดูมาจากไหนมาจากนี่แหละครับ สกล4กับ8ติด4อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็มามี8 8 8 8 8มาเลยตัวนี้ก็มี8ตัวนี้ก็มี4ผมบอกว่าถ้าไม่เบิ้ลนะงวดที่ผ่านมาเนี่ย4หนีไม่พ้นที่จะมากับ7 8แล้วก็9 4นะ7 8 9แต่เผอิญเขาไป4 4ซะก็เลยทำให้เราพลาด ส่วน98นะครับที่ผมให้งวดที่ผ่านมา8998 ก็มาจากเลข8เนี่ยแหละครับ8ของปากแดงศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเดิน8ทั้งหมดเลยนะครับหนุ่มสกล8มังกร8บนตัวเดียว8อาจารย์แอด8ตัวนี้ก็8ใช่ไหมครับ8เพราะฉะนั้นอย่าตีเป็นบนอย่างเดียวนะครับเราดูล่างด้วย หางวดนี้นะครับ งวดนี้ หนุ่มสกล7มังกรแดง7นะ มังกรแดง4กับ7บนตัวเดียว บนชุดเดียว4 8 4ก็4 7 4ก็7อาจารย์แอด4กับ7ตรงนี้ก็4กับ7เพราะฉะนั้นผมวางเลขไว้ที่4 5 6และก็7นะครับ โดยเฉพาะ4กับ7นี่คือเลขที่น่ามองที่สุดงวดนี้นะครับ4กับ7บน หนุ่มสกล7นะครับ7นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า7มา จะเป็นตัวนี้ไหมล่ะ มีสิทธิ์นะครับ <laughs> อยากให้ FC ได้ดูนะครับ อันนี้เป็นเลขบนนะเอามาแจมเป็นเลขบน เดี๋ยวจะดูแต่เลขล่างกลัว FC จืดชืดเอ๊ะทำไมไม่มีเลขบนมั่งเอามาแจมแล้วนะครับ อยากให้ทุกท่านได้รับชมและเอาไปคิดนะครับตัดสินใจให้ดี ก่อนลงทุนอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งไปหยิบอะไรเข้าไว้ ดูก่อนนะครับอยากให้เข้ามาติดตาม ผมจะวิเคราะห์ไปเป็นเล่มๆนะครับก่อนที่จะสรุป ใกล้ๆวันที่จะออก 4-5 วันผมก็จะสรุปนะครับ วันนี้จึงอยากจะเอามาให้ท่านได้ชมนะครับ นี่คือช่องแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวย โปรดกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ สำหรับ FC ที่เข้ามารับชมทั้งใหม่และเก่านะครับ สิ่งที่จะขาดไม่ได้นั่นก็คือต้องกราบขอบพระคุณเจ้าของนิตยสารปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะครับ บรรณาธิการที่เคารพนะครับ ที่กรุณาให้พวกเราได้เอามารีวิวให้ท่านได้รับชม บางคนก็อยากขอเล่มโน้นเล่มนี้ แล้ว ต้องเรียงตามลำดับที่ผม ซื้อมานะครับ รับรองได้ดูทุกเล่มนะครับรับรองได้ดูทุกเล่มแต่อาจจะผิดใจคนโน้นบ้างคนนี้บ้างก็ต้องขออภัยแต่มีให้ดูนะครับมีให้ดู ขอให้ท่านได้เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ท้ายนี้ขอกราบกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ